โอเคเอานะครับ สวัสดีครับผมกอพบกับผม newzkung กับเกม One Night part ที่ 6 นะครับ ก็ต่ออย่างรวดเร็ว ต่อเลยอะ <laughs> ตัด part แล้วก็ต่อเลย โอเค มาหนีให้ได้ อันนี้เราเป็นทิฟฟานี่นะครับ ผมสงสัยว่าถ้าเกิดเราเล่นเป็นตัวนี้แล้วตอนที่ คราวที่แล้วที่ผมเล่นอะ ตัวละครนี้มัน bug อะ <laughs> หายไปเลยอะแต่เสียงมาแต่ตัวละครหาย อยากรู้ว่ามันจะมาหรือเปล่า แต่เมื่อกี้ตัวละครเราก็หายไปเหมือนกัน <laughs> งงอยู่เนี่ย มันจะ bug อะไรขนาดนั้น โอเคแล้วก็ไปที่ ตอนนี้เราไม่มีแผ่นแล้วเราก็ไปที่ ไป save ก่อนแล้วกันนะ ไม่ไว้ใจตัวเองอ่ะมันอยู่ใกล้ๆนี่หว่า ไม่ save ก็ได้วะ มันอยู่ใกล้อ่ะ ใกล้ คือเราเดินไปทางขวาแล้วแป๊บเดียวก็ถึงแล้วถ้าเกิดเราไป save นี่ไกลมากเลยขี้เกียจ save มาก ขี้เกียจเดินอ่ะเกมนี้คือผมไม่ชอบอย่างเดียวคือมัน save ไกลแค่นั้นแหละ คือจุดมีจุด save ไม่กี่จุดไม่ว่าแต่ว่า มันไกลไปปะ โอเคก็ช่างมัน ไกลก็ไกลเดี๋ยวจบเกมนี้ก็ไม่ได้เล่นละ ถ้าเกิดเป็นภาคอื่นจะ One Night แบบ Beyond กับ One Night Full Circle มันจะไกลอย่างนี้เปล่าวะ ไกลอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะมัน บางทีก็ไกลไปโอ้ยนั่นไง stun gun ใช้ไปอีกอันหนึ่งนะ ให้ตายเถอะ โอเคเราจะไปที่ห้องนี้นะครับเพื่อที่จะ เปิดตู้เอา Atomic Stabilize Disc สักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ โอเคใช้ admin card key card แล้ว มีอยู่4อันข้างในแต่ต้องใส่รหัสก่อนนะ ซึ่งรหัสทำผมเงื้อไป stun ไปชั่วโมงนึง โอเค view update history นะครับก็บอกว่าวันที่7กรกฎาคม2012อ่ะมีการใส่รหัสใหม่ด้วย ใส่โดยมาคินี่นะครับรหัสเปลี่ยนแปลง ก็คือรหัสจะ ซ่อนอยู่ข้างหลังคนหารครึ่ง ซึ่งผมไม่เข้าใจเลย แล้วผมก็ดู walkthrough <laughs> สรุปก็คือต้องดู walkthrough นะครับเพื่อที่จะแก้รหัสนี้ คำตอบก็คือมันจะมีตัวเลขอยู่3ตัวติดกัน3ตัวนั้นอ่ะมันจะมี ตัวแรกอ่ะ กับตัวท้ายเท่ากันแล้วตัวที่2ตัวตรงกลางอ่ะจะเท่ากับ2ตัวบวกกันหรือว่า2เท่าของตัวแรกอ่ะ อย่างเช่น739 201จะไม่มีนะครับ8836 384จะมี363นะครับ ก็เอาเลข6มา948 421ก็เอาเลข484ก็คือเลข8มา134 900จะไม่มีอะไร923 865ไม่มี538 121จะมี121ก็คือเอาเลข2มาแล้วก็242 671ก็เอาเลข4มานะครับ และก็คือ6824 ไม่เอาแล้วไม่ดูแล้ว return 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 โอเค enter password นะครับ6824โอเค password ถูกต้อง จัดการได้แล้วใช้เวลาเคลื่อนย้าย 24 ชั่วโมงนะ Atomic Disk เนี่ยแหละ remove แล้วนะ โอเคโด โอเค เอาไว้2อันนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ กลับไปที่ห้องแลบดีกว่า โอเค เราจะกลับไปหา raccoon นะครับกับมาคินี่ ซึ่งผมไม่รู้ชะตากรรมมาคินี่นะว่าเป็นไง เพราะคราวที่แล้ว คราวที่แล้วที่ผมเล่นอ่ะมันไม่รอดนะ เพราะว่าเราทิ้งมันไว้แล้วก็ไม่ได้เอารูปภาพมาให้มาคินี่ คือถ้าเราทิ้งมันไว้ เอ้ยเราไม่ทิ้งมันไว้แต่เราไม่เอารูปภาพมา มันก็ไม่รอดอยู่ดีอะ ต้องเอารูปภาพมาด้วย ซึ่งผมไม่รู้ว่าต้องเอารูปภาพที่ไหน <laughs> ตอนแรกลืมว่ามันมีห้อง AM อยู่ด้วยนะ ตรงนี้ไปไม่ได้นะ มันสร้างมาไว้เฉยๆ สร้างให้ซอมบี้เดินเล่น ตอนแรกนึกว่ามันจะมีไปได้ต่ออีก ก็ไม่ไหวนะไปต่อเนี่ย เยอะเกิน เล่นจ้องหน้ากัน แกรี่เต็มเบย หัวสีฟ้าแกรี่หมดทุกตัวเลย นอนเล่นเหรอจ๊ะตัวเธอ นอนเล่นนอนเล่น เราฆ่ามันเองใช่ไหมเนี่ย เดินชนก็ฆ่าได้ เลิศจริงๆเลย อยากจะเปลี่ยนเป็นถือมีดจริงๆเลย มึงตัวไม่น่าจะโดนขนาดนั้น <coughs> โอเค พร้อมแล้ว เลย save ไม่ save ไม่ <laughs> save แล้วนะ รีบรีบ เดี๋ยวเสียเวลาเกินไป คิดว่าคงไม่ตายหรอก เรามีอะไรเยอะแยะมากมาย เรามี item อยู่เพียบเลย เรามีมีดอยู่เยอะเลยร้านกันก็ยังมีอยู่ <laughs> จู่ๆก็ว่ามา raccoon เลิศจริงๆเลย คุณได้ Atomic Destabilizer แล้วใช่ไหมเนี่ย ใช่ เขาเป็นไงบ้างเหรอ ฉันคิดว่าเขาไปแล้วนะ ฮะ เอาไม่รอดเหรอวะ อะไรเนี่ย จะช่วยแล้วไม่รอดทั้งนั้น ได้ข่าวมีรูปภาพไม่ใช่เหรอ สงสัยต้องให้ก่อน <laughs> ให้ก่อน ต้องให้ก่อนแน่เลยอ่ะ ผมลืมอ่ะ ช่างมันเถอะนะ ปล่อยให้ตายไป <laughs> ไม่เล่นใหม่แล้วอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ อ๋อนี่ไง ฉันให้เขาดูรูปแล้วนะ ที่เราเจอที่ออฟฟิศอ่ะ เขาใจเย็นลง เขายิ้ม แล้วก็ตอนนี้เขาเห็นรูปภาพนั้นอ่ะ ก็ดีแล้วที่ได้เห็นเขา happy แล้ว ก่อนที่จะตายไปอ่ะ เขารู้สึกดีใจที่ได้รู้ว่าพวกเรา จะรอดชีวิตนะ โดยที่ถึงแม้จะไม่มีเขาก็ตาม ไอ้ปีศาจตัวนั้นนะมันตายแล้วนะ ฉันรู้ว่ามันอาจจะฟังดูเยือกเย็นไปหน่อยแต่ว่า เขาล่อมันไว้อ่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ต้องทิ้งเขาไว้ใช่ไหมเนี่ย เราต้องออกจากที่นี่ไปให้เร็วที่สุดนะ ฉันเข้าใจแล้ว ไปที่เครื่องนั้นกันเถอะนะ กรรมสุขหรือตายเหรอวะ รู้วิธีใช้ไหม รู้สิ ฉันฝึกฝนการใช้เครื่องมืออยู่นะ อาจจะยาก มันก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกนะ ก็ติดตั้งสาเหตุของการรวมกันไว้ มันก็ทำงานเองแหละนะสักอย่างหนึ่งจำได้ไหมจำไม่ได้ อ๋อใช่ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว เพราะต้องสั่งการกับห้องนี้ใช่ไหมล่ะ ก็คงงั้นเลยนะ โอเคเตรียม teleport นะครับ โอเคแล้วควรฉันเตรียมพร้อมแล้วนะตอนนี้ก็แค่เอา atomic destabilizer ไปที่จุดที่ต้องใส่แล้วก็ได้กลับบ้านแล้ว แล้วกลับบ้าน โลกความเป็นจริงใช่ไหมเนี่ยเราไม่ไหวแล้วนะเนี่ย ไม่รอดจริงเหรอวะ กรรมช่วยไม่ได้เหรอวะ ไม่หายใจอีกแล้วก็ว่าอยู่โดนแทงปอดไม่น่าจะรอด เอาเถอะโอเค warp กลับนะครับ ถึงเวลาจบเรื่องนี้แล้วนะเตรียมพร้อมนะครับ ไปที่มิติที่หดที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของ การรวมกันซึ่งแม่งโหดร้ายมาก เราจะได้เจอบอสที่โหดร้ายกว่าตัวไม่มีหน้านะครับ เขียวแล้วก็ดำแล้วก็เขียวแล้วก็ดำ ว้าว มันแปลกๆเนี่ยพวกเราอยู่ที่ไหนกันแน่ นี่เหมือนซากอะไรกันแน่เนี่ย What Hello ที่นี่ดูมันรู้สึกแปลกๆนะเนี่ยต้องเป็นอีกฝั่งหนึ่งของการรวมกันแน่ๆแน่ๆเลยอ่ะ อีกจักรวาลเหรอฮะ มันก็มาถูกที่แล้วสินะถ้าว่าเราเอา ไอ Atomic Destabilizer มาตั้งที่ จุดที่ถูกต้องได้แล้วก็ จะได้กลับบ้านใช่ไหมเนี่ย ก็คงงั้นแหละนะ งั้นอย่าอยู่ที่นี่แล้วกันไปต่อดีกว่านะ เห็นด้วย ระวังตัวด้วยล่ะ จะ <laughs> ต้องมีตัวอะไรแน่ๆเลยอ่ะ โอเคแล้วก็ ดูรูปภาพดูที่หินนะครับจะเจอคริสตัลอยู่กระโดมา โอเคเสร็จแล้วเราก็ไปต่อเลยนะครับ อันนี้เป็นดินแดนที่มีตัวที่ เป็นแหล่งรวมของปีศาจที่เราเจอนะ โอเคครับจะมีทางอุ๊ ตกใจว่ะ เมื่อกี้ใครเห็นเหมือนผมมั้ง ผมจำได้ว่ารอบแรกที่ผมเจอไม่ตกใจขนาดนี้ โอเค เดี๋ยวเราห้องนี้ห้อง save นะครับเราก็ save ก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็เราสำรวจนิดนึงนะครับอันนี้เป็นหิน obelisk นะครับซึ่งจะมีคำเขียนอยู่ว่า50 Sentinel 5ผู้พิทักษ์แห่งธรรมชาติ ที่มีคริสตัล2อันสักอย่างหนึ่งนี่ผมก็บอกว่าบอกตรงๆว่าผมไม่เข้าใจว่ามันจะสื่อว่าอะไรกันแน่ แต่มันคือเป็นรหัสบอกว่าให้ใส่คริสตัลไปในรูปปั้นสองรูปปั้นใน5รูปปั้นนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่า ทำไมถึงหมายถึงรูปปั้น2อันนั้น ไม่เข้าใจเหมือนกันนะก็เลย ช่างมันนะครับก็คือผม คือเราต้องหาคริสตัล2อันแล้วก็เอาไปใส่รูปปั้นซึ่งมีอยู่5รูปปั้นนะครับซึ่งก็ ถ้าเกิดใส่ผิดก็คือ game over ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องใส่รูปปั้น dragon กับรูปปั้น alchemist นะ อุ้ย มาแล้วตัวปีศาจที่อยู่ในมิตินี้นะครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ มันคือหมาผสมกับ จระเข้มั้ง แม่เจ้าเดินมาใกล้กูจัง เหลืออะไรบ้างเนี่ย เหลือแต่มีดนะมั้ง เหลือมีดอยู่3เล่มนะครับ ใกล้ตายแล้วนะครับ ก็เราจะรีบๆเดินไปแล้วกัน อย่าใส่ใจ ไอ้วงเวทนี้ก็ไม่รู้ทำอะไรได้ครับ เพราะมันไม่ได้ใช้จริงๆอ่ะ วาดไว้สวยๆ วาดให้สวยงามเฉยๆนะครับ โอเค ทางนี้ก็จะมีห้องลับซ่อนอยู่ ซึ่งจะมี item คริสตัลซ่อนอยู่นะครับ ก็โดมา โดให้หมด โอเค จบ <coughs> เสร็จแล้วเราก็ไปที่ห้องต่อ <coughs> ไปนะครับ ห้องที่ เก็บตัวนี้จริงๆเลย เดินช้าแต่ที่มันน้อยอ่ะ ที่มันน้อยอ่ะ หลบลำบากเหลือเกิน โอเค ไปต่อ ห้องนี้นะครับ จะมีรูปปั้นอยู่5รูปปั้นนะครับ ซึ่งเราต้องใส่รูปปั้นนักมังกร กับรูปปั้น alchemist ซึ่ง สาเหตุที่ใส่ก็คือไม่รู้อย่างที่บอกเลย <laughs> อย่าถาม หาดูเองแล้วกัน ขวางทำไมเนี่ย จะลงไปข้างล่าง มีเหลือ2เล่มเลย มีเหลือ2เล่มอะเข้าใจป่ะเหลือเล่มเดียวแล้วเนี่ย จะขวางอีกนะ ไม่ตายเด้อโอเค สับคันโยกนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็เข้าไปข้างใน โอเค โอเค อย่างนี้พวกเราถึงจุดศูนย์กลางแล้วนะ เราไปซ้ายและขวาได้นะ เข้าใจแล้ว พวกเราต้องเอาไอ้เครื่องเนี้ยไปไว้ทั้งสองทางใช่ไหมล่ะ ใช่ เราต้องรีบออกจากที่นี่นะ ที่นี่อันตรายมากเลย จะแยกกันดีไหมอะถ้าเกิดแยกกันจะเร็วกว่านะ ไม่ แยกกันก็ตายห่าสิจ๊ะ ดูว่า play together นะครับ ไม่แยก มันเร็วกว่าก็จริงแต่ว่าอันตรายกว่านะ ก็อยู่ด้วยกันดีกว่านะ เห็นด้วย เราปลอดภัยกว่าถ้าเกิดอยู่ด้วยกันนะ โอเค raccoon ไปขวาก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปซ้ายนะ โอเค จำไว้นะทิฟฟานี่ alert เข้าไว้ ระวังตัวไว้นะ โอเค ไปขวานะครับ โอเค หมดแน่ๆ นั่นหมดละ เกลี้ยงครับเกลี้ยง ตอนนี้เราไม่เหลือ item defensive เลยแม้แต่อันเดียวนะครับ เหลือแต่ first aid pack นะครับ ซึ่งต้องเก็บไว้สู้บอสนิดนึงนะ ซึ่งตามความจริงไม่ต้องใช้ก็ได้ เราใช้ trick เดียวกับที่สู้บอสเมื่อกี้นี้ก็ได้นะ สู้บอสที่ part ที่แล้วอ่ะ เหมือนกันเป๊ะเลย กดคุยแค่นั้นแหละ เป็นความสามารถที่ดีที่สุดของ ที่เคยมีมาของเกมนี้เลย การกดคุยทำให้อมตะ นิรันดร์กาล ท้องฟ้าสวยงามเหลือเกิน โอเคนะครับ ห้องนี้นะครับ เป็นห้องที่เราเอา Atomic Disk สักอย่างหนึ่งมาวางไว้แล้วก็ติดตั้งแล้วก็ปิด มันเป็น เหมือนหีบสมบัติมั้งเนี่ย รู้สึกว่า เอาล่ะ raccoon เรียบร้อยแล้วนะไปทางนึงดีกว่า ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว activate แล้ว โอเคเหลืออีกอันนึงนะครับ รูปร่างมันดูเหมือนอะไรวะเนี่ย รูปภาพมันดูแปลกๆมากเลยอะ Powerful charge can disrupt the space time continuum โอเค เราจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไม่ต้อง save นะ ขี้เกียจแล้ว อย่าฆ่านะ อย่าฆ่า ฆ่านี่ตายได้เคืองนะ เคืองมาก เคืองจริงๆนะ <laughs> โอเค เราจะค่อยๆเดินไปที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่ง เราจะได้เจอพลังงานบางอย่างนะครับ อย่าฆ่า อย่าฆ่า โอเค พร้อมยัง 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 โอเค พร้อมนะ มา ที่นี่ฉันได้ติดตั้ง Atomic Destabilizer นะ จับตามองฉันด้วยนะ ฉันใช้เวลาไม่นานหรอกนะ ทิฟฟานี่ ข้างหลังเธอ เอื้อฟังลูกเมียทิฟฟานี่ด้วย นั่นหลับแล้วเหลือคนเดียวแล้วไง ทิฟฟานี่ แกทำงี้กับเธอได้ไงกล้าดียังไง มังกรครับ มังกร สิ่งมีชีวิตที่งี่เง่ามากเลยนายเป็นคนที่สร้างสถานการณ์นี้ขึ้นมาเองนะ แล้วมาถามฉันเหรอว่าทำไมอ่ะ แกเป็นใคร ทำไมถึงทำอย่างนี้ล่ะ ฉันถูกเรียกว่าคาสโตส ฉันคือผู้ตั้งกฎของโลกใบนี้ ที่เปลี่ยนแปลง เพื่อนของเธอไงล่ะ ศัตรูของเธอที่แม้แต่มิติเวลาก็เหมือนกันด้วย คนอย่างพวกนายนี่มันงี่เง่าเหลือเกินนะทำผิดพลาดอย่างเงี้ยทำให้เกิดการรวมกันของมิติพวกนี้ขึ้นมา ตอนนี้เธอต้องชดใช้มัน เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงเหตุการณ์นี้ ได้หรอกนะ ถึงแม้ว่าเธอจะจัดการไอ้ Faceless Reaper คือที่เราฆ่า part ที่แล้วไปได้ เธอก็หนีฉันไม่ได้หรอกนะ ในจัดการทำให้ไอ้หมอนั่นได้ล่าพวกเราเหรอทำไมอ่ะ จะทำพวกเราทำอะไรผิดเกี่ยวกับโลกใบนี้เหรอ ตอนนี้พวกเราทำให้เกิดการรวมกันขึ้นมา <laughs> นายเชื่อเหรอว่าเหตุการณ์รวมกันนั่นน่ะเป็นสาเหตุที่ทำให้ฉันมาจัดการล่าแก จริงๆแล้ว เพราะว่าความจริงก็คือฉัน คือความ ชั่วร้ายของฉันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำลายทางหากล่ะ ถูกสร้างมาเป็นอาวุธตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ฉันคือพลังที่แข็งแกร่ง ฉันทำในสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันทำลายทุกอย่างที่มีชีวิต ที่มีจริงที่มีอยู่ บางทีผู้สร้างอาจจะไม่เข้าใจพลังของฉันก็ได้นะ ฉันหวังว่าเขาจะเข้าใจแล้วตอนนี้นะ <laughs> นายทำลาย ทุกชีวิตในจักรวาลนี้เหรอ ฉันสร้างมันขึ้นมาเองฉันควบคุมมันไม่ได้หรอกนะ แย่หน่อยนะที่พวกนายมันงี่เง่ากันมันก่อนที่จะเข้าใจความรวมกันของมิตินี้ว่าจะเกิดเหตุการณ์พวกนี้ขึ้นมาทำให้ทุกคนตาย นะ ตอนนี้ มันไอมิติที่เธอสร้างขึ้นมากลายเป็นหน้าต่าง สำหรับฉันที่จะ ฆ่าคนมากกว่านี้ ก็คือได้ไปฆ่าโลกของนายไงล่ะเข้าใจหรือเปล่าล่ะ งั้นนายก็ไม่มีผลอะไรเลยสินะนายก็แค่เป็นปีศาจเท่านั้นก่อนที่ Atomic Destabilizer จะทำงานฉันจะฆ่าแกแล้วกัน raccoon ออกไปเดี๋ยวนี้เลย ฉันจัดการเอง วะฮะ เฮ้ย มาได้ไง เฮ้ยผมเงือกแล้วเนี่ย ให้ฉันจัดการเองคอยมองดีกว่านะคอยดูดีกว่านะทิฟฟานี่ฉันเป็นหนี้เธอนะอเล็กซ์ นายเหรอฉันคิดว่านายตายแล้ว ไม่มีเวลาอธิบายนั่นนะคุณ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยฉันจะบอกเธอทีหลังนะเย้รอดได้ไงวะ คุณขว้าง plasma cannon ให้อเล็กซ์ ไอ้งี่เง่า จะสู้กับฉันหรือไงเอาสิตอนนี้เนี่ยได้ตายไงจ๊ะเหมือนกับทุกๆคนอ่ะเดี๋ยวสิโอ้ยเย็ดเคอเล็กซ์รอดได้ไงวะ ถึงกับงงครับผม นึกว่ามันจะตายแล้วอ่ะ หวัดดีเอ้าเดี๋ยว โอ้ยใกล้ตายแล้ว เลือดเหลือนิดเดียวเดี๋ยวนะ ฮิว เดี๋ยวโอเคขอเวลาก่อนนะครับหนีมังกรนี่ก่อนมังกร โอเคเรียบร้อยไปต่อ 3 2 1 go shoot คุยต่อไปอย่าเพิ่งนาน ฉันนานมากเลยอ่ะโอเค 3 2 1 go shoot อ้าว จะไม่ มาโดนอีกนะ คุยแป๊บ ชิลปะ บอกแล้วเกมนี้เราชิลมากระดับมาคินี่ ระดับเอสมาคินี่ระดับ raccoon ไม่ขนามือเลยเมื่อเรา ไปที่กล่องสมบัติแล้วเรากดคุยทุกอย่างจบ อย่างง่ายดาย เป็นอะไรที่ชิวๆมากนะครับกับการฆ่าบอสนะครับโอเคดีใจด้วยมาคินี่รอดแล้วเว้ยทิฟฟานี่ฉันขอโทษนะฉัน ควรจะมาที่นี่ก่อนแต่ว่าเธอโอเคหรือเปล่าฉันหยุดห้ามเล่นไม่ได้อะแย่ไปหน่อยแย่เลยเนี่ย ฉันจะไม่ปล่อยเธออยู่คนเดียวนะ โอเค ไม่ต้องห่วงแล้วคุณเร็วเข้าแผลนั่นน่ะฉันรู้สึกไม่ค่อยดีรีบๆปิดแผลเร็ว บ้าจริงฉันก็เจ็บแผลเหมือนกันอ่ะเนี่ยพิษอะไรกันแน่เนี่ยฉันห้ามเลือดตัวเองไม่ได้เลยอ่ะ พิษเหรอบ้าจริงมันไหม้อ่ะผิวหนังของฉันกำลังไหม้อ่ะเดี๋ยวแล้วเข้าใช้ antivenom สิ ใช้ antivenom รักษาพิษ เอาล่ะโอเคแล้วใช่ไหมเนี่ย รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยที่ได้มากับนายอ่ะถ้าเกิดฉันมาคนเดียวแล้วก็ต้องตายแน่ๆเลยอ่ะขอบคุณมากนะ ฉันนึกไม่ออกเลยนะถ้าเกิดฉันมาคนเดียวอ่ะฉันจะเป็นยังไงกันแน่ ถ้าเกิดพวกเราไม่ได้หนีมาด้วยกันแล้วก็เราคงไม่รอดแน่ๆเลยอ่ะ และคุณฉันดีใจที่ได้เจอเธอนะฉันคงจะหนีไม่รอดแน่ๆ <laughs> มันพูดซ้ำทำไมวะเนี่ย แล้วเมื่อกี้นี้ไม่พูดอะไรหน่อยหรอจ๊ะ คงอีกไม่นานแล้วนะที่การลงกันจะย้อนกลับไปอ่ะ ต่อไปจะมีแต่อนาคตที่รอเราอยู่นะ อนาคตอนาคต เธอพูดถูกอดีตก็คืออดีต มันเลือนลางไปแล้วล่ะนะและอนาคตก็จะรอเราอยู่วันใหม่ๆรอเราอยู่ เราจะได้ไปต่อแล้ว เย้ทุกคนรอดแล้ว โอ้เย่ มัน It's not long now ไม่มีอีกแล้วนะ ภายในชั่วโมงนี้การรวมกันจะย้อนกลับไป และพวกเราจะได้พบกับวันใหม่ที่สดใส แสงอาทิตย์ใช่ไหมเนี่ยฉันรอไม่ไหวแล้วนะเนี่ยอเล็กซ์ นายรอดมาได้ไงเนี่ย ฉัน ก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันอ่ะฉันคิดว่าฉันจะตายแล้วนะฉันเจ็บมาก ฉันรู้สึกได้ว่าฉันหายใจไม่ออกเลยอ่ะทุกอย่างมืดมืดทุกอย่างมืดไปหมดเลยอ่ะ ฉันก็อยู่กับนายตอนนั้นเหมือนกันนะ ฉันคิดว่านายตายแล้วนะเนี่ย เพราะว่ารูปภาพที่นายให้ฉันมาไงล่ะและคุณผู้หญิงคนนั้นน่ะลูกสาวฉันเองลูกสาวนึกว่าแฟน ลูกสาวฉันเองอ่ะฉันไม่ได้เจอเธอตั้งแต่ที่แม่ของเธอจากไปแล้ว ฉันก็เลยมีความหวังแต่ว่าตอนที่เธอเอารูปภาพนั้นมาให้ฉัน จู่ๆฉันก็อยากให้ ฉันก็อยากจะมีชีวิตต่อไป มีอย่างที่ทำให้ฉันมีชีวิตรอดกลับมา แม้ ฉันจะไม่รู้ว่าฉันจะต้องตายหรือเมื่อไหร่ก็ตามฉันก็อยากจะเห็นหน้าเธอก่อนที่ฉันจะไป ฉันคิดว่าฉัน อยู่ที่ประตู เดี๋ยวนะ What on death door when Tiffany return and you active ฉันอยู่ระหว่างความเป็นความตายระหว่างที่ทิฟฟานี่กลับมาแล้วก็ เปิดเครื่อง teleport อ่ะ ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ แต่ว่าปุ่มสีเขียว มันทำงานอยู่ทำให้ห้องทั้งห้อง มันเกิดเหตุการณ์ดึงมิติ warp ขึ้นมาแล้ว ฉันก็โดนลากเข้าไปในการ warp ด้วยนะ ตามหลังเธอไปนี่แหละนะ ต่อไปฉันก็รู้สึกได้ถึงว่าเท้าของฉัน ร่างกายของฉันมันสบายดีปกติทันทีเลยอ่ะ พออยู่ในโลกเมื่อกี้เนี่ย บางอย่างทำปฏิกิริยากับฉันนะ ทำให้ฉันรอดไม่ได้อ่ะ แล้วฐานทัพนี้ที่มีปีศาจก็ หายไปแล้วปะ ฉันก็พร้อมแล้วที่จะ ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะเริ่มชีวิตใหม่เนี่ยนะเนี่ย บางทีฉันอาจจะเริ่มด้วยการ ไงดีนะวะ ช่างมันข้ามไป โอเค ทุกคนรอดนะครับ ทุกคนเหรอสามคนนี้ดีกว่า เหลือแค่สามคนเท่านั้นนะครับ แต่ก็รอดก็คือเป็น good end เป็น best end เป็น true end ไม่ใช่ true end นะครับ ถ้า true end ของเกมนี้จะก็คือจะมีรอดแค่พระเอกคนเดียว เงือบปะ เราเชื่อใครไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดเป็น true end นะ อันนี้คือเป็น good end นะครับ ไม่ใช่ true end ซะงั้นอ่ะโอเค One Night Production นะครับ ก็ คุณนักไออาร์ก็สร้างเกมนี้ขึ้นมานะครับ มีสามภาค แล้ว The Beyond กับ Full Circle ซึ่งก็ไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่านะ มันก็มีอีกหลายเกมนะครับ ก็ เกมนี้ก็หนุกดีนะครับ แต่อาจจะ เดินไกลไปหน่อยจุด save ห่างกันหน่อยก็มีปัญหานิดนึงก็แค่ตรงนั้นแหละนะ ไอแผ่นซีดีก็น้อยเกินไปนะครับ รู้สึกเหมือนเราเล่นเกมไว้เดย์สภาพ ที่เป็น RPG อะ ไวเดย์ก็หามาดินสอยากเหลือเกิน แล้วก็เจอไอ้ตัวนั้นไล่ล่า เกมนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ ซึ่ง ก็คือมันทำให้ผมรู้สึกว่าขี้เกียจเล่นนะครับ ก็เลยอาจจะมาช้าหน่อยเกมนี้ไวเดย์ก็ด้วย จริงๆผมน่าจะเลือกให้มันไวเดย์ให้โหลด save ให้ save ได้ง่ายๆเลือก easy mode ดีกว่านะคราวหน้า ไม่เอาแล้ว hard mode medium mode ไม่เอาแล้ว เล่นลำบากเหลือเกิน แค่ cast เกมก็เอา easy แล้วกันนะ ปกติผมจะเล่นเกมแนวเนี้ยพวกปีศาจสีขาวตั้งเป็น hard เลยเพราะว่า อย่างปีศาจไอเกมปีศาจสีขาวอ่ะ มันจุด save มันเยอะนะ ผมว่าคือผมรับได้อะ ถ้าเกิดจุด save เยอะขนาดนั้นนะคือโอเคอยู่ แต่เกมนี้ก็โห มีสอง ในฐานทัพเนี่ยมีสองจุดเอง สองเอง อยู่ข้างบนหมดเลยด้วย ก็จะเดินหาเจอก็จะเดินกลับไปได้เสียเวลามาก แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งในมิติ มังกรซึ่งก็ ต้องมีอยู่แล้วนะ โอเคก็ช่างมันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่โอเคเหมือนกันนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ ชอบเท่ากับ Sandman ในเกมอื่นๆที่ผ่านมานะ เท่าไหร่ แต่ก็โอเคครับก็ได้เล่นซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้ end ใหม่ <laughs> end ที่แล้วนี่ก็คือผมช่วยมาคินี่ไม่ได้แต่ผมช่วยทิฟฟานี่ได้ แต่ว่าเสียงเกมดังไปก็เลยช่างมันนะครับไม่อัด อัดแล้วแหละแต่ว่า ไม่อัพนะครับก็เลย จบแค่นี้แล้วกันนะกับเกม One Night ไปละเหนื่อย เสียงหายแล้วไปแล้วครับ The End แล้ว The End แล้วบ๊ายบาย Final Static นะครับ save เกม 23 ครั้งใช้ First Aid 2 ครั้งช่วยทิฟฟานี่กับมาคินี่ได้ คุณได้ฉากที่ดีที่สุดนะคุณเป็น master ของการรอดชีวิตเกมนี้เลยอ่ะ <coughs> คุณสามารถตั้งชื่อว่า Hard Mode เพื่อที่จะเล่นตัวละครใน จะเจอสถานการณ์ที่แปลกไปได้นะไม่เอาขี้เกียจแล้ว โอเคสำหรับ One Night ก็จบแค่นี้นะครับไว้ต่อคราวหน้ากับ One Night Beyond ซึ่งไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ โอเคแล้ว ขอติดตามชมเกมอื่นๆที่ของผมด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับบ๊ายบายบ๊ายบาย